แต่
สวัสดีค่ะ วันนี้อีป้าพาทัวร์นะคะ มาทัวร์เวอร์จิเนียค่ะ ให้พี่แซมแนะนำอาหารเช้า พี่แซม พี่แซมนี่เป็นหนุ่มไทยนะ พังตุค่ะ พนมทวนกาญจนบุรีค่ะ ยังพูดเหน่ออยู่ไหมพี่
ยังไม่เนอเลยโอ้โห
<laughs> เขาบอกว่าคนเมืองกาญคนสุพรรณคนนครปฐมเนี่ย
ไม่
อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเจอกันปุ๊บ มันจะพากันกลับบ้านทันที นี่พี่แซมแนะนำอาหารเช้าหน่อย อันนี้
อันนี้เป็น hash brown
hash
เกือบออกขนมถั่ว
<laughs> นี่
เป็น hash brown
hash brown นี่ ทำมาจาก
hash brown ก็คือ มัน
อะไร
คลิกมันสับหรือมันทุบมันสับ
มันก็สับ
สับ
สับมันบดมันสับ
เป็น มันบด
ไม่ถึงกับบด
ไม่บดสับ
แ
มันสับหยาบ
สับยา
ค่สับหยาบหยาบ
แล้วเข้า ฟอร์มของมันแล้วก็ อัด แล้วมาเป็นรูปนี้แล้วก็เอามาทอด
อัดเป็นแผ่นแล้วก็เอามาทอด
ใช่
แล้วก็อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์เหรอ
ใช่ จะเป็นอย่างหวาน
แฮมเบอร์เกอร์ อ๋อแฮมเบอร์เกอร์นะ
ขนมปังอย่างหวาน
เขาจะไม่เหมือนเมืองไทยนะ อันนี้ดูดิ มีรูป
ไม่รู้ตัวเอ็มด้วย
M ด้วยสัญลักษณ์ของเขา อันนี้มันมีอะไรมั่งพี่แซม
ก็มีไข่ นะ
อันนี้ขนมปังเขาทำมาใหม่เลยใช่ไหม
ใช่
เขาไม่ได้แบบว่าใช้ขนมปังก้อนๆเหรอ
อันนี้เฉพาะของ ไม่ใช่ของเฉพาะแมคโดนัลล์อย่างเดียว
หรือว่าเขาทำมาไว้แล้ว
ก็ทำมาแล้ว
แล้วก็ ไข่
แล้วก็มี sausage
sausage
sausage กับหมูนี่เนี่ยหมูบดเหมือนกันอันนี้ก็บด
อ๋อคำว่า sausage นี่หมายถึงหมูเหรอ อ๋อ หมายถึงหมูบดอะไรอย่างเงี้ยหรือเนื้อ
ใช่หมูบด ใช่แล้วก็มีชีสอีกชั้นหนึ่งแบบชีส
แล้วก็ชีสอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ขนมปังอีกชั้นหนึ่ง
ใช่
เขาก็จะมี M หน้า
นั่นก็คือ
M หลังนะคะ นี่คือ
breakfast
breakfast ชุด แล้วก็มี
orange juice
orange juice ดูสำเนียงพี่แซมสิไปหมดแล้ว 35 ปีเนี่ย นี่ พี่แซมชุดนี้เท่าไหร่
ช่วงนี้ประมาณ7 7 8 8เหรียญเกือบ9เหรียญ
9 เหรียญ
9เหรียญ
9 3 27 ประมาณ 300 อ่ะ นี่ มีน้ำส้ม มี แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็
hash brown
hash brown hash brown นี่ ชุดนี้ 300 บาทสำหรับอาหารเช้า เขาบอกว่าอาหารพวกนี้เป็น junk food จริงไหมพี่
ก็ประมาณได้อยู่ เพราะ ว่า
junk food นี่มันคืออะไร junk food เนี่ย
junk food ก็อาหารที่เขา แปรสภาพนั่นแหละประเภท เหมือนกับแปรสภาพมา คือ มันไม่ใช่
ไม่ได้กินสดๆถ้ากินหมู
ไม่ได้กินสดไม่ มีส่วนผสม
junk food จริงเปล่า ทำไมเขาถึงเรียก junk food
junk food จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้ถึงเลวขนาดนั้นแหละ คำว่า junk เนี่ยมาจากไอ ของที่ทิ้งที่เสียเหมือนกับรถเสียไปทิ้ง junkyard เอาไปจอดก็คือ
Junkyard อันนี้คือ junk food
junk นี่
แต่ทุกคนก็ต้องกินนะ
เปรียบเทียบ เพราะว่า มัน ง่ายมันสะดวก
Market share ตลาดมันยอดขายดีมากเลย แล้วก็กำไรมากเลยนะแมคโดนัลล์เนี่ย
เนี่ย
มีทุกสาขา แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้นะ มีขับรถจอดจุ๊บจุ๊บจุ๊บคนเข้าไปซื้อกันแมคโดนัลล์นี่สำหรับเมืองไทยนี้
เออ
เด็กๆทุกคนนี่คือร้องกินหมดเลยนะ เด็กรุ่นใหม่อะพี่
นี่คือที่มาของฟาสต์ฟู้ดเพราะมันง่ายไว
สะดวกถูกเหมาะสำหรับ
เรียบ ใช่
เขาเรียกอะไร
พวกทำงานที่แบบรีบออกจากบ้านไปที่ทำงานระหว่างทางระหว่าง
มันอาหารถูก ไม่ว่าจะคนจนคนรวยที่นี่ก็คือถ้าสะดวกลองท้องก่อน
ใช่ ใช่ ใช่
ดูสิ ชุดนี้นะคะ นี่มีอันนี้
hash brown
hash brown
แล้วก็
แฮมเบอร์เกอร์
เออ
and
อันนี้จริงๆแล้วเป็น sausage แล้วก็
orange
orange juice
juice นี่ ชุดเนี้ย
ชุดที่9เหรียญประมาณ 8 เหรียญกว่า9 เหรียญ
9 เหรียญ 9 3 27 270 เกือบ300นะคะ เฉพาะอาหารเช้า 300 บาท นี่เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำเมืองไทยเลยนะคะ
มื้อ
300 เนี่ยมื้อเช้ามื้อเดียวหมดแล้วค่ะ
มื้อเดียวหมดแล้ว
นี่ ไว้เดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนอีกจะให้พี่แซมพาทัวร์ นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ป้าวัน อีป้าพาทัวร์ค่ะ